มาดริดหัวหมอขอลิเวอร์พูลปล่อยเทนต์ก่อนหมดสัญญา เรียกได้ว่าราชันชุดขาวเนี่ยเหลี่ยมใช้ได้เลยครับ เมื่อล่าสุดครับเขาเนี่ยตกลงกับเทนต์ว่าจะดึงเทนต์มาร่วมทัพนะครับในหลังจากที่เทนต์เนี่ยหมดสัญญากับลิเวอร์พูลครับก็คือสัญญาของเทนต์เนี่ยจะอยู่กับลิเวอร์พูลจนถึง สามสิบ มิถุนายนครับแต่ปรากฏว่ามาดริดเนี่ยตั้งแง่ครับเล่นแง่กับลิเวอร์พูลเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโปรแกรมเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับซึ่งจะแข่งขันกันกลางเดือนมิถุนายนนั่นหมายความว่าเทนต์เนี่ยยังย้ายมาแบบ free agent ไม่ได้นะครับก็เลยมีข่าวว่ามาดริดครับจะจ่ายค่าตัวเนี่ยประมาณ ห้าแสน ถึง แปดแสน ปอนด์ครับเพื่อให้ลิเวอร์พูลเนี่ยปล่อยเทนต์มาก่อนกำหนดนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะยอมรับเงื่อนไขนี้หรือเปล่าเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ต้องเสียเทนต์ฟรีๆแน่นอนนะครับซึ่งล่าสุดครับรายงานเนี่ยบอกว่ามาดริดเหลี่ยมกว่านั้นครับไอ้ห้าแสน แปดแสน ปอนด์เนี่ยไม่มีแล้วครับจะเป็นการเจรจากันเพื่อให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยอมปล่อยเทนต์แบบฟรีๆเลยก่อนหมดสัญญาครับซึ่งอยากจะให้เทนต์เนี่ยมาซ้อมกับมาดริดตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาแล้วก็ลงเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับก่อนที่สัญญาจะหมดครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสจะตอบรับข้อเสนอนี้ถือว่าน้อยมากเพราะลิเวอร์พูลมองว่าอย่างน้อยมันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างแต่ถ้ามาดริดเล่นแง่เนี่ยก็รอให้สัญญาหมดแล้วกันค่อยย้ายไปนะครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลไม่ตอบรับคำขอนี้เนี่ยเทนก็จะย้ายมานะหลังจากที่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปแล้วซึ่งกุนซือคนใหม่ที่คาดว่าน่าจะเป็นชาบีอลอนโซเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้งานเทนนะฮะในช่วงแรกของชิงแชมป์สโมสรโลกครับอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันแหละว่าไอการที่มาดริดหัวหมอแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้เนี่ยเทนก็เป็นเป้าโจมตีของแฟนหงส์แล้วครับทั้งเสียงโห่ทั้งการเผาเสื้อออกมาแช่งโหเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าย้ายไปมาดริดแบบที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้ตังค์สักบาทเลยครับดังนั้นเนี่ยการจะมาขอย้ายไปก่อนกำหนดเนี่ยก็น่าจะดราม่าต่อเนื่องเลยแหละก็เดี๋ยวต้องตามดูต่อว่าดีลนี้จะจบอย่างไรจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อนะครับแฟนหงส์มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แฟนสิงห์ว่าไงสื่อตีข่าวมาเลก้าคุมทีมต่อ มีรายงานเปิดเผยจากสื่อในอังกฤษครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะใช้บริการของเอนโซมาเลสกาต่อไปในซีซั่นหน้า แม้ว่าจะติด top five ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็ตามนะครับซึ่งเชลซีเนี่ยสองนัดสุดท้ายครับพวกเขาเจอถือว่างานหนักเลยครับนัดต่อไปเจอแมนยูอาจจะง่ายหน่อยเพราะแมนยูต้องพักตัวเล่นนัดชิงครับแต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยมันชี้ชะตาเลยครับเพราะว่าเขาต้องเล่นกับฟอเรสต์ครับซึ่งเป็นการชี้ชะตาว่าจะได้อยู่ top five จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่เลยในเกมนัดสุดท้ายนะครับซึ่งมาเลกานะครับก็ยังมีโอกาสที่จะพาเชลซีได้แชมป์ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ได้แต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของเชลซีก็คือการติด top five เพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับล่าสุดมีรายงานจากสื่อในอังกฤษหลายเจ้าครับรายงานตรงกันบอกว่าสิงห์บลูเนี่ยก็ยังจะตั้งใจให้มาเลกาทำทีมต่อไปเพราะว่าเซ็นสัญญายาวกันถึงห้าปีแล้วก็อยากจะให้เวลามาเลกาเต็มๆอย่างน้อยสองซีซั่นก่อนจะประเมินผลงานนะครับแม้ว่าปีนี้ในเชลซีจะติด top five ไปเล่น ยู ซี แอล จะได้หรือไม่ได้ก็ตามเนี่ยจะยังไม่มีแผนนะครับในการเปลี่ยนกุนซือแน่นอนโดยที่ตั้งใจจะใช้แผนงานของมาเลกาต่อไปทั้งในเวทียุโรปแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเชลซี มีลุ้นแชมป์คอนเฟอเรนซ์ครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าเชลซีเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งตั้งแต่ประกาศทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้แชมป์มันเหมือนเสมอตัวครับแต่แฟนเชลซีเนี่ยอยากจะให้มาเลสกาพาทีมจบ top five เพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วหลายคนก็มองว่าถ้ามาเลสกาทำไม่ดีพอเนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนตั้งแต่เนิ่นๆเพราะตอนนี้นักเตะเชลซียังอายุน้อยต้องการโค้ชคนใหม่มาสร้างแผนสร้างงานไม่อยากเสียเวลากับมาเลสกานะครับซึ่งแฟนเชลซีอาจจะไม่ปลื้มนะแต่ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยยังให้เวลาอยู่ครับแฟนสิงห์บลูว่าอย่างไรยังไปต่อกับมาเลสกาหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จบ top five เนี่ยลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาดริดรอเลยอลอนโซ confirm อำลาเลเวอร์คูเซนเรียกได้ว่าข่าวนี้เนี่ยชุดขาวรอรับได้เลยครับเมื่อชาบี้อลอนโซนะครับกุนซือของห้างขายยาเลเวอร์คูเซนออกมาประกาศว่าเขาเนี่ยจะอำลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับอลอนโซให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยสโมสรกับผมตกลงกันแล้วว่าผมจะทำหน้าที่โค้ชกับเลเวอร์เป็นสองนัดสุดท้ายแล้วก็จะแยกย้ายกันไปเรามีช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเป็นแชมป์ทั้งบอลถ้วยแล้วก็แชมป์ลีกในซีซั่นที่แล้วส่วนการอำลาครั้งนี้เนี่ยผมได้พูดคุยกับทางสโมสรที่ดีการคุยกับนักเตะที่ดีแม้ว่ามันจะมีอารมณ์เศร้ามันจะมีอารมณ์เสียดายแต่ว่านี่เป็นการแยกทางที่เห็นชอบพ้องใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับอยากจะขอบคุณแฟนๆเลเวอร์นักเตะทีมงานสตาฟทุกคนที่พาเลเวอร์เป็นแชมป์เมื่อปีที่แล้วแล้วก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยอลอนโซบอกว่าเขาเข้ามาคุมเลเวอร์ตอนปี สองพันยี่สิบสองครับตอนนั้นเนี่ยเลเวอร์เป็นบ๊วยนะครับพาทีมเนี่ยรอดตกชั้นได้ปีต่อมาเป็นแชมป์ไร้พ่ายทั้งเดเบโพคาวแล้วก็บุนเดสลีกาด้วยแม้ว่าปีนี้จะป้องกันแชมป์ไม่ได้แต่ถือว่ายังฟอร์มยอดเยี่ยมแล้วก็ยกระดับทีมขึ้นมาได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งแน่นอนครับพออลอนโซประกาศอำลาแบบนี้ครับทีมที่เป็นข่าวอย่างหนักก็คือมาดริดครับที่อยากจะได้อลอนโซไปคุมทีมต่อจากอันเชลอตติก็รอรับได้เลยครับเพราะอลอนโซเนี่ยประกาศชัดเจนว่าเขาอยากจะคุมทีมที่เขาเคยเล่นนะฮะก็จะมีทางด้านของบาเยิร์นลิเวอร์พูลแล้วก็มาดริดซึ่งณตอนนี้เนี่ยทั้งบาเยิร์นแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็กำลังอยู่ในโค้ชยุคใหม่ทั้งกอมปานีแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ผลงานกำลังดีด้วยก็คาดว่าถ้าจะไปเนี่ยโอกาสมาดริดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากอันเช่ไปอลอนโซเนี่ยน่าจะภาษีที่สุดครับแล้วก็ข่าวก็มาแรงสุดเลยว่าอลอนโซจะไปสร้างกาลาติกอสยุคสามครับที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดด้วยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะตกลงเปิดตัวอย่างไรอะไรอย่างไรเกี่ยวกับมาดริดแล้วก็ชาบี้อลอนโซนะครับแฟนๆมาดริดโอเคไหมที่อลอนโซไปคุมเนี่ยหรืออยากได้กุนซือที่มัน top กว่านี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
แซมบ้า confirm ตั้งอันเช่คุมทัพหลังจากที่มีข่าวลือยืดเยื้อกันมานานครับว่าเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติบราซิลเนี่ยจะเป็นคาร์โลอันเชลอตติหรือเปล่านะครับล่าสุดครับสมาพันธ์ฟุตบอลบราซิลหรือว่า ซี บี เอฟ เนี่ยประกาศแต่งตั้งอันเช่ครับคาร์โลอันเชลอตติมาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติบราซิลอย่างเป็นทางการโดยจะเริ่มงานโค้ชเนี่ย ยี่สิบหก พฤษภาคมเลยครับก็คือหลังจบซีซั่นกับมาดริดเลยนะครับโดยอันเช่นี่เป็นกุนซือต่างชาติคนแรกครับที่ได้มาคุมทีมชาติบราซิลเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบราซิลใช้กุนซือของชาติตัวเองมาโดยตลอดครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะอันเช่ก็ได้มีการติดต่อกับสมาพันธ์บราซิลเนี่ยมายาวนานครับหลายปีแล้วครับแต่ว่าจังหวะมันไม่ลงล็อกกันสักทีครับแล้วก็หลังเกมที่ อันเช่เนี่ยพามาดริดแพ้เอลกาซิโก้นะครับแพ้บาซ่าไป สามสี่ เนี่ยก็มีการแถลงของทีมชาติบราซิลทันทีครับบอกว่า ซี บี เอฟ ภูมิใจที่จะแถลงว่าคาร์โล อันเชลอตติจะเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติบราซิลครับซึ่งการได้โค้ชระดับโลกอย่างอันเช่มาเนี่ยถือว่าเป็นก้าวสำคัญของทีมชาติเราเลยนี่คือกุนซือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์อีกหนึ่งคนดังนั้นบราซิลก็มั่นใจว่าเขาจะมายกระดับแล้วพาบราซิลกลับมายิ่งใหญ่ในฟุตบอลโลกให้ได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอันเช่นี่เป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมนะครับอยู่ทีมไหนก็แทบจะคว้าแชมป์ทุกสโมสรครับส่วนมาดริดเนี่ยมาคุมทีมรอบที่สองครับผลงานเก็บไป สิบเอ็ด แชมป์ได้ลาลิก้าสองสมัยแชมเปี้ยนลีกสองสมัยโกปาเดเลหนึ่งสมัยแล้วก็ที่ผ่านมาก็คุมทั้ง เอ ซี มิลานก็ยอดเยี่ยมมีมาทำงานในพรีเมียร์ลีกด้วยมีทำงานที่เปแอสเชด้วยก็ถือว่ามากประสบการณ์แล้วก็จอมเก่าอยู่แล้วครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือในการคุมทีมชาติเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะอันเช่ก็ได้ชื่อว่าเป็นยอดกุนซือที่เก่งบอลถ้วยบอลน็อกเอาท์เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าบราซิลในยุคใหม่ครับยุคกุนซือต่างชาติคนแรกแล้วคืออันเชลอตติเนี่ยจะพังงาดกลับมานะครับเป็นทีมที่น่ากลัวในเวทีโลกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มีนักเตะที่รู้มือกันดีครับทั้งวินิซิอุสนะครับทั้งโรดิโก้ที่อยู่กับมาดริดอยู่แล้วเนี่ยต้องดูว่าอันเช่จะทำให้บราซิลกลับมายิ่งใหญ่ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่สื่อประโคมข่าวหงแดงอยากได้เดอบรอยมีรายงานจากดีมาซิโอครับซึ่งเป็นนักข่าวของสกายสปอร์ตครับรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับยื่นข้อเสนอทาบทามเควินเดบรอยเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของแมนซิตี้หลังจากเจ้าตัวประกาศว่าจะแยกทางกับเรือใบสีฟ้านะครับหงแดงเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมพรีเมียร์ลีกครับที่สนใจเดบรอยนอกจากนี้ก็มีนาโปลีจ่าฝูงเซเรียอาด้วยที่อยากได้เหมือนกันครับก่อนหน้านี้เนี่ยเดบรอยมาประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยจะแยกทางกับเรือใบสีฟ้าครับแล้วก็เป็นข่าวกับทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์รวมถึงทีมในซาอุดิโปรลีกด้วยนะครับซึ่งเดบรอยให้สัมภาษณ์บอกว่าข้อเสนอใหม่เนี่ยเขายังไม่เลือกครับและเขาก็พร้อมจะเล่นในลีกยุโรปต่อหากมีข้อเสนอที่มันโดนใจแล้วก็ไม่ปฏิเสธครับถ้ามีข้อเสนอจากในทีมพรีเมียร์ลีกถ้ามันโดนใจเหมือนกันเนี่ยก็พร้อมพิจารณานะครับทำให้เดบรอยครับตอนนี้วัยสามสิบสามปีเนี่ยก็เนื้อหอมครับซาอุอยากได้เมเจอร์ลีกอยากได้แล้วล่าสุดก็เป็นข่าวว่าลิเวอร์พูลกับนาโปลีก็อยากได้เหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับมิดฟิลด์ตอนนี้เนี่ยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โซบอสไลเคอร์ติสโจนเนี่ยนะฮะแต่ถือว่าอาจจะเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่มครับอาจจะยังไม่มีตัวเก่ามาประคองดังนั้นการได้เดบรอยมาเนี่ยอาจจะตอบโจทย์อาร์เนอร์สล็อตก็เป็นไปได้ครับส่วนนาโปลีแน่นอนครับเดบรอยเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติของกองหน้าอย่างลูกากูอยู่แล้วดังนั้นได้เดบรอยไปด้วยคลาสของเดบรอยแล้วก็สปีดบอลในเกาโชที่มันจะไม่เร็วเท่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เชื่อกันว่าเดบรอยน่าจะไปโชว์ฟอร์มเทพที่เกาโชได้แน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปไหนนอกจากนี้นะครับก็มีทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ทั้ง แอล เอ เอฟ ซี นะทั้งอินเตอร์ไมอามี่นะนอกจากนี้ก็ยังมีทีมในซาอุที่มีข้อเสนอมหาศาลเงินเนี่ยสู้ได้ทุกทีมมากกว่าทุกทีมเนี่ยพร้อมยื่นเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเดบรอยจะไปเล่นให้กับทีมไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าเดบรอยได้มาทุกแชมป์นะฮะกับเรือใบสีฟ้าแล้วแล้วก็อิ่มตัวเรียบร้อยซิตี้ก็ต้องการถ่ายเลือดใหม่ด้วยเดบรอยก็อยากจะย้ายออกเพื่อหา
ความท้าทายใหม่ๆก็ถือว่า win-win กันหมดเลยครับแฟนหงโอเคไหมอยากได้เดบรอยไหมดีไม่ดีอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วคิดว่าเดบรอยเนี่ยจะไปเล่นทีมไหนในตลาดซัมเมอร์นี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ